ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองครบรอบวันมรณภาพ 32 ปีหลวงปู่เล็กอินทสระและขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีณวัดบ้านหนองตำบลตลุกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันพฤหัสบดีที่ 11 และวันศุกร์ที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น1ค่ำและวันขึ้น2ค่ำเดือน 2 รวมงาน 2 วัน 2 คืน มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน วันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคม เวลา 9:09 น.พิธีบวงสรวงปิดทองกราบนมัสการขอพรหลวงปู่เล็กและหลวงพ่อสอน งานในภาคกลางคืน
เฮ้ยฮัทเชอร์มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคณะสองเทพบุตรสุดที่รัก
เทพบุตรสุดที่รักฝากผลงานจะสร้างสรรค์ลิเกไทยด้วยศักดิ์ศรี ให้พี่น้องมีสุขทุกนาที ถ้าเล่นดีเชิญมาหาไปชม
ปะทะสุดยอดรำวงย้อนยุคชื่อดังคณะตะวันแบน
หน้าคมผมงามสมตาโอ้ยซาบางโพในโกจริงๆซาบางโพโกจริงมีเสน่ห์แก่เกินมองข้ามทำใครก็ได้สวยไป ทุกสวยไปทุกสิ่งรูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพสาวบางโพ
วันศุกร์ที่ 12 มกราคม ช่วงเช้าทำบุญครบรอบวันมรณภาพตลอดทั้งงานขอเชิญร่วมปิดทองกราบนมัสการขอพรหลวงปู่เล็กและหลวงพ่อสอน งานในภาคกลางคืน
เฮฮัชชา แสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกหมาทองคำคณะสอนรามน้ำเพชร
แม่ดวงแก้วใจงาม ได้ฝึกสอนรำเป็นลิเก แฟนชื่นชม สมคะเน ตามดูลิเก ไม่หนี
ทั้งสองคืนร่วมสนุกกับตะไคร่ปลาผาช่อการกุศลลุ้นรับของรางวัลมากมายจองร้านค้าและโรงทานในวันศุกร์ที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2567 ติดต่อได้ที่คุณอธินันท์โทร 0616697957 หรือที่คุณธีระโทร 0637549410 ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระอธิการคงศักดิ์สุมโน เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองไวยาวัจกรวัดคณะกรรมการ ชาวบ้านวัดบ้านหนองทุกท่าน ร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดในวันพฤหัสบดีที่ 11 และวันศุกร์ที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2567 ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง ครบรอบวันมรณภาพ 32 ปี หลวงปู่เล็กอินทสระ และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีณวัดบ้านหนอง ตำบลตลุก อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท
บ้านเราท้องนาเช้าขึ้นมาออกทุ่งใจที่คิดหมายมุ่งลงแขกนา ตั้งใจ เอาไว้ว่าเสร็จหน้านาแล้วพาเที่ยวงานวัดข้างบ้านมีงานประจำปี หนุ่มสาวนัดกัน วางเที่ยวงานเป็นหมู่เราสิคนไรคู่ช้ำชีวีตั้งใจ คอยวันที่คนรักมาพาเราเที่ยวงานแล้วก็ผ่านวันงานด้วย